ขางัวพี่น้องเอ้ย ห้อยอันตันเลย ขออนุญาต ขออนุญาตเอาจักโลนะครับนี่ ป๊าดโถ สดๆ ใหม่ๆ เลยตัวนี้ เอาไปจุ เอาไปจุ คันว่ายามมื้อเช้าแฮงสิคักกว่านี้เนาะ อ่ะ ขออนุญาตปาดให้ผมเลยครับ 1 กิโล ไปจุ โอ้ ตับ ป๊าดโถ ตับสวยๆ เลย เลี่ยมๆ เลย ของแท้ ของแท้ นี่ครับพี่น้อง ขางัวห้อยอันตันเลย แล้วไปเฮ็ดซอยจุนำกันครับพี่น้อง นี่ครับตับ มันบ่หยาบเนาะ ซี้นหม่องนี้มันเนาะ ซี้นขามันสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มา จวดจาด จวดจาด สดๆ ใหม่ๆ ครับ แล้วพี่น้องได้แล้วโลหนึ่ง เสียไปซอยจุมื้อแลง ป๊าดโถ เอ้า เจ้าคือขายถืกกว่าหมู่ โลเท่าไหร่ก่อ
230 บาท
230 ฟังบ่ผิดแม่นบ่เนี่ย ป๊าด พี่น้อง 230 ครับ เคยซื้อแต่กิโลละ 300 ถืกกว่าหมู่ 70 บาทพุ้นตัวนี้พี่น้อง
จ้า
ป๊าด เขียงนี่อยู่ในอำเภอโกสุม อยู่ในอำเภอโกสุมเด้อ เขียงนี่เด้อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเห็นซื้อได้เลย อยู่รอๆ ปั๊มเนาะ ปั๊ม ปตท. นะครับ มีเขียงเดียวพี่น้อง กิโลละ 230 ฟังบ่ผิดพี่น้อง ฟังบ่ผิด เนื้อใหม่ๆ สดๆ เป็นหยังคือขายถืกกว่าหมู่
ขายเองค่ะ
ขายเองเฮ็ดเอง โอ้ เอา โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปซอยจุก่อน ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่ ครับผม ป๊าด ถืกกว่าหมู่พี่น้อง 230 พะนะ ว่าแต่เคยได้ยินนี่นี่ เอา ได้แล้ว ไป ส่วนบักเสี่ยออกมันสิมากินนำบ่บุ นี่ครับพี่น้อง เขามาซื้อในโกสุมเลยมื้อนี้ แต่ไปซอยเฮือนพ่อโต้งแม่ปีพุ้นละ มันจะมีเครื่องครบ นี่ มาฮอดแล้วบาดนี่ มาฮอดแล้ว ฮอดแล้ว สิซอยได้บาดนี่พี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ แม่ ซี้นถืกๆ ได้แม่ กิโลละ 230 บาท <laughs> เดี๋ยวสิซอยก่อนพี่น้อง เออ ตอนบักใหญ่เลยครับเนี่ย สุดยอดเลย เดี๋ยวซอยผักก่อน ได้ทั้งตับ แต่ว่าเครื่องในบ่มี มีแต่ตับอย่างเดียว เอา เดี๋ยวซอยใบมะกรูดกับผักหอมใส่ก่อนพี่น้อง บัดนี้เฮ็ดแจ่วก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ ผักหอมก่อน ซอยใบมะกรูดก่อนครับ เบื้องต้น ใบมะกรูดเก็บเอาอยู่ข้างฮั้วนี่แหละพี่น้อง งามๆ เฮ็ดซอยจุสู่พ่อโต้งแม่ปีกินมื้อนี้พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินจุนำกัน โดนๆ กินเทื่อพี่น้อง ใบมะกรูด ผักหอมด้วย ผักหอม ใส่หอมใส่แจ่วกันพี่น้อง อีพ่อโต้งเราอยากลาบบ่เนาะนี่เนาะ พอ สุดยอดเลย หอมใส่แจ่วบัดนี้ นี่ โอ้ย ใบมะกรูดหอมแท้ๆ ฮึบ ต่อไปก็จะซอยซี้นต่อพี่น้อง เฮ็ดแจ่วก่อน อ้าว พี่น้องมาพอดี มา มาครับ มา สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาซอยจุเฮือนพ่อโต้งแม่ปี มา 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 อ้ายมา มากินนำกันเฮา เอาราคาน้ำมันมาพ่อโต้ง ขายน้ำมันอหย่างเนาะนะเนาะ พูดที่พ่ออาบน้ำเฮาแต่แล้ว เสร็จแล้วแม่เพียเฮา ว่ามันใหม่เลยติแม่ เอาเพียมา เอาเพียมา มา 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 มากินซอยจุซะก่อน จั่งไปหน้ามาหลัง <laughs> โอ้ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง คักหลาย คักหลาย เออ
มื้ออื่นไปสูบปลา
มื้ออื่นไปสูบปลาไส ไป ไป ไปแล้วกัน สูบปลามาคือหยังนี่เด้
สูบปลา
สูบปลาไสพ่อ
เหมาเลย
พี่
มาขายเลย
เทใส่เลยแม่
เอามาตรงเข้าบ้านก่อน
เอามากินนำกัน
กินกัน
เอาเลย
ขวดลงไปเลยแม่
เอาคือเขาเวลาเขาล่ะ
เอาบ่กินจุนำกันสิครับ
เอาเลยครับผม
มา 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ตั้งกล้องดีๆก่อน ปาดพี่น้องแจ่วเอ้ย แขนจมกลมเลยเพีย อีแม่เราต้มไว้โดนโพด เพีย เพียบก เพียบก เอา นี่ล่ะมันจังคักเนาะแม่เนาะ แขนจมกลมพี่น้อง แจ่วซอยจุ เพียแท้ๆเลยพี่น้อง มา ซอยซี้นได้บาดนี่ เอา ซอยได้บาดนี่ แม่บ่โทรเอิ้นเอามากินนำแน่ เอาเราอยู่ไสเนาะ
อยู่ช่วงหลัง
ติ
โอ้ สิขายสับปะรดเขาขายเงินเป็นหมื่นอ่ะ
หนองไหนบ่ไปสูบนี่
หนองอันนี่อันตรงน้ำท่วม
ติ เดี๋ยวผมซอยก่อน เอาซอยตับให้ซิมก่อนนะ หนองท่วมน้ำท่วม
ตรงน้ำท่วมนี่ละ
ติ
ทางบึงเขาเนี่ย มา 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 ไปยังน่ะ
ซอยจุ ซอยจุเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ตึงหมู่น้ำกันนี่ละ
เอาแม่
ไปปลาน้ำกันนี่ละ ตึง เอาตึง
เอาของตอน สาธุ นี่อีแม่ก็อยาก
นี่
เอากินนำกันโลด
ไปอาบน้ำก่อน
เอาหน่อยๆ ว่าวิ่ง
เออ หน่อยๆ สิวิน <laughs> บรรยากาศพี่น้องครับ ซอยจุ ซอยจุ
โอ้ เนี่ย ยังทู่แสบเลย
นี่ มา ปาดผักบักงามเลยผักมัน
ไปอาบ
เดี๋ยวซอยซี้น ซอยตับให้อีพ่อก่อน โอ้ เขาเจ้าแข่งกีฬาสีติ สะพอเห็นผู้ใหญ่บ้านลงอัน
อบต.
เฟซอยู่
กีฬา อบต.
นี่ เอามันค่าเคียงเราพอเนาะจังครับ ซี้นจะได้มาถืกแต่โลละ 230 ปะนะ
อยู่เด้
อยู่ในโกสุม
โอ้
เพราะว่ามันเราเอาอีหลีตัวนี้สนอก 230 แล้วว่าเราเฮ็ดเองแล้วว่ะ
นี่
โอ้ พ่อไปซื้อพุ่นละบัด
แม่นเราเฮ็ดเองแล้วว่าจังซี่ จำพอจำ ซอยซี้นก่อนนะพี่น้องเด้อ แล้วแรงละบาดนี้ ลวกเอาเด้อแม่เจ้า คันบ่กินดิบอ่ะ เอาหม้อมา ตะไคร้ใบมะกรูดมาสิลวกให้ นี่เนื้อสดๆเด้พ่อนี่ เราว่ายามมื้อเช้าแฮงงามกว่านี้ไปถ่ายยามมื้อเช้าเด้อเราว่า ยามมื้อแลงมันบ่ค่อยดีแล้วเราว่า แล้วซอยไว้ให้แม่ลวกนำ
โอ้ใจดีๆ230มันก็ดีกว่าของ
ดีดีพอดี
ตัวนี้
บีก็บ่ให้เลยแม่
อยู่แถวใด
อยู่ในโกสุมเราอยู่เลาะๆปั๊ม อยู่เลาะๆปั๊มเลยพ่อ บ่จ่อยนะอ้วนๆอยู่ได้คน คนพี่ๆอยู่แหม ไปได้หวานจ่อยๆดีบ่หั่น ปากกาโทเขาจะเอาให้เมื่อคืนนี่ไปล่ำอยู่อันกาฬสินธุ์เมื่อคืนนี่มาพี่น้องซอยแล้วได้บัดนี้จุข้าเขียงแล้วได้บัดนี้ นี่เอา
ตัวนี้คมบ่หรอก
จังเลยขมดีบ่พอ
ขมอยู่แต่ว่าทางบ่คือใส่ดีเนาะ
เอิดบาดนี่คักบ่ผู้น่ะพักอีเมียเรามาให้
โอ้
เป็นจังได๋พ่อขมดีบ่
ขมขม
เพียแข็งๆเนาะมาพี่น้องจุบ่ได้บัดนี้เอาติ๊บเขาเจ้า ปาดบักสะจวดแม่บักสะโทแม่คือแน่นอนนะ กินข้าวแล้วติเดี๋ยวนี้ ส่วนบอกออก
นั่งลงแม่
ติ
มันจะไปห่างหนู
ส่วนบอกออกว่าอันสิไปธุระกับพ่อใหญ่พนมพอนะโอ้ยหามเอ้ยส่วนมากินนี่สนุกมาพี่น้องมาเดี๋ยวจับคนเด้อบัดนี้เด้อปึ๊บเทิงตับเทิงตับเทิงศีลพี่น้องครับจับเจียวเพียจักบาทก่อนเด้อขอโทษขอไปพี่น้องผู้บ่กินดิบเด้อนะครับ จุเพียได้บัดนี้นี่ครับพี่น้อง จุเพียครับอีพอตรง ผมบ่คือบีเนาะ
ผมบ่เคยบี ผมแก่น
มาเด้อพี่น้องมาเด้อจุน้ำกัน ต้องตับ แจ่วกับคนคุ้นพวดแต่ก็เอาบีบ่ขาดได้มันคือขาดบีเฮา
กดนี่บ่เห็นจ้ะ
ให้มึงดูมึงดู
ว่ายัง
มะเขือ เดี๋ยวอีพอไปเบิ่งบีมาเพิ่ม ผักบักหลายเลย ผักนี่แม่ปีแล้วปลูกเอง มาเอาไปลวกเด้อ
จ้า เดี๋ยวเอาเงินให้พ่อ
อีกจะค่ำก่อนอีกจะค่ำก่อน
ซื้อบีซื้อบี
เจียวบ่ขมปานใดขาดบีว่าซั่นอีพ่อตวงแล้ว
ผมแน่นๆนะ
ผมเขียนๆเนาะพ่อเนาะ
แม่นบ่คือใส่บีมันม่วนไปเลย
มะเขือปลูกเอง
แม่น แม่ต้มมะเขือไว้ว่าถ้าสุกโอ้ ฮะ
มาสิซอยให้แม่ไปลวกน้ำพี่น้อง มาเด้อครับเด้อมาจูกันเฮือนพ่อโต้งแม่ปีกับจานร้อยเสียออกมาบ่ได้ ไปธุระมานะ
เอาเงิน
แต่ว่าเจียวคนแห้ง แล้วพ่อโต้งสิไปเอาบีก่อน พุ่นน่ะผัก
น้ำมะขามมานำ
ผักสดๆจากไร่
เลี้ยงเด้อ น้ำมะขามเปล่าไป
มาพี่น้องมา คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำ สำหรับท่านที่ไม่กินดิบนะครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ พ่อโต้งไปเอาบีเนาะ
ครับ ครับ ครับ
มา บาดนี้
มันเป็นมอนๆ มันเป็นแก่นๆ
<laughs> จวดจวดจวดพี่น้อง จวด โดนๆ กินเทื่อเด้อ ซอยจุก็ดี ไปลำมาเมื่อคืนนี้ ก็เลยมาซื้อซี้นสู่อีพ่อกับอีแม่กินนะครับ ซี้นก็ถืกอยู่ดอก โลละ 230 พอซื้อของเพิ่นอยู่นะครับ อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำนะครับ ซอยจุกับอีแม่กับอีพ่ออยู่นี่ล่ะนะครับ เดี๋ยวสิซอยให้ลาวไปลวกก่อนบาดนี้นะครับ ลวกจิ้มพร้อมนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ ไปแล้ว